ตอนที่สิบ ความทรงจำในอดีต ความรู้สึกอึดอัดเริ่มผุดขึ้นในหัวของเหยาหยา คล้ายว่า นางจะเคยอยู่ในที่คับแคบ และกำลังถูกใครบางคนเอามือปิดปาก ยิ่งพยายามคิดถึงอดีตมากเท่าไหร่ เหยาหยายิ่งรู้สึกหายใจไม่ออก เหงื่อเม็ดเล็กเริ่มผุดผายขึ้นเต็มหน้าผาก ที่สุดก็ทนไม่ไหว ต้องรีบลืมตาขึ้น ทว่าภาพเบื้องหน้าทำให้นางต้องตกใจสุดขีด ผงะก้าวถอยหลังตามสัญชาตญาณ แต่มีหรือว่าคนตรงหน้าจะยอมปล่อยนางไป หลี่เฉียนเหลอกวาเข้าที่เอวบาง ก่อนจะรั้งเข้ามาหาตัว กล่าวเสียงเยียบเย็นว่า เจิ้นเคยสั่งแล้วใช่หรือไม่ ว่าห้ามเจ้าเข้ามาที่นี่อีกเป็นอันขาด เหยาหยาได้แต่ส่ายหน้ายกสองมือยันแผ่นอกแกร่งเอาไว้ เอ่ยวาจาไม่ออก นางไม่ได้หวาดกลัวฮ่องเต้ แต่มันเป็นผลข้างเคียงจากความหวาดกลัวในวัยเยาว์ ที่เพิ่งผุดขึ้นในหัวเมื่อครู่ เขาไม่รอให้นางทันตั้งสติ ก็อุ้มนางไปโยนลงบนเตียงเหมือนครั้งก่อน เหยาหยาทั้งตื่นตระหนกและมึนงง หลี่เฉินเด๋อขึ้นมาทาบทับ กดสองแขนของนางไว้เหนือศีรษะ กล่าวว่า เจ้ารู้หรือไม่ หากว่าเจ้ากลายเป็นสตรีของเจิ้นโดยไม่มีการจดบันทึก เจ้าจะต้องเจอกับสิ่งใดบ้าง ประโยคนี้ของเขาเรียกสติของเหยาหยาให้กลับคืนมา จากความหวาดกลัวเริ่มกลายเป็นความโกรธ นางกล่าวอย่างไม่กลัวตายว่า หม่อมฉันไม่ได้ต้องการเป็นสตรีของฝ่าบาทเพคะ คราแรก หม่อมฉันคิดว่าการที่ได้พบฝ่าบาทล้วนเป็นความบังเอิญ แต่ตอนนี้หม่อมฉันคิดว่าคงไม่ใช่ ได้ยินอย่างนั้น มุมปากของหลี่เฉินเด๋อพันเหยียดขึ้นเล็กน้อยแทบมองไม่เห็น ใบหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ถามกลับไปว่า แล้วเจ้าคิดว่าเพราะเหตุใด เหยาหยาตอบโดยไม่ต้องคิด มิใช่ว่าเป็นฝ่าบาทที่มาดักรอหม่อมฉันหรือเพคะ หลี่เฉียนเหลอพยักหน้าเล็กน้อยพลางกล่าวว่า มีเหตุผล แต่เจ้าความมั่นใจมาจากที่ใด ถึงได้กล้าคิดว่าเจิ้นมาดักรอเจ้า หลี่เฉียนเหลอไม่พูดเปล่ายังโน้มใบหน้าลงมา เหยาหยารีบเบือนหน้าหนี ทำให้ปลายจมูกโด่งเฉียดเข้าที่ข้างแก้ม เมื่อได้กลิ่นหอมจากกายนาง มุมปากของหลี่เฉียนเหลอพันเหยียดขึ้นอีกเล็กน้อย กระซิบข้างหูนางว่า เอาเป็นว่า เจิ้นยอมรับ เจิ้นอุตส่าห์ลงทุนลงแรงไปถึงเพียงนี้แล้ว จะปล่อยเจ้าไปก็กระไรอยู่ สัมผัสของเขาทำให้เหยาหยาขนลุกไปทั่วตัว นางแค่คาดเดาไปอย่างนั้น ไม่คิดว่าฮ่องเต้จะกล้ายอมรับออกมาตรงๆเยี่ยงนี้ อีกทั้ง ดูท่าว่าคนผู้นี้จะลงมือกับนางจริงๆ จะบอกว่าไม่รู้สึกหวาดกลัวคงเป็นการโกหก แต่หากกลายเป็นสตรีของฮ่องเต้ โดยมิได้ผ่านการจดบันทึก ชีวิตที่เหลือของนางคงน่าอนาถ ทว่าจะขัดขืนจนตัวตายก็ใช่ที่ นางควรต้องทำอย่างไรดี ในหัวของเหยาหยาคิดหมุนวนไม่หยุด จนไม่ทันสังเกตว่าฮ่องเต้พาออกไปแต่เมื่อใด หลี่เฉียนเหลอนั่งจ้องนางเงียบๆ รอให้เหยาหยาผินหน้ากลับมา ถึงได้เอ่ยขึ้น ก่อนตาย บิดาเจ้าไม่ได้บอกหรือว่าให้เจ้าอยู่ให้ห่างจากเมืองหลวง เหยาหยานิ่วหน้าถามกลับไปว่า ฝ่าบาทรู้ได้อย่างไรเพคะ ว่าท่านพ่อสั่งเสียอันใดกับหม่อมฉันไว้ เขาดีดนิ้วกลางหน้าผากนางไปทีหนึ่งอย่างสนิทสนม จากนั้นก็รามือที่กดแขนนางออก เหยาหยารีบลุกขึ้นนั่ง ขยับถอยหลังไปติดหัวเตียง พลางยกมือลูบหน้าผาก รู้สึกขุ่นเคืองเป็นที่สุด นางเริ่มไม่เข้าใจคนตรงหน้ามากขึ้นทุกทีหลี่เฉียนเหลอไม่ได้สนใจท่าทางของนาง เขากล่าวต่อไปว่า เจ้าลืมแล้วหรือ ว่าทั้งบิดาและพี่ชายของเจ้าเป็นองครักษ์คนสนิทของเจิ้น ครั้นได้ยินประโยคนี้ ความคับแค้นอัดกลั้นที่กักเก็บเอาไว้ของเหยาหยาพลันประทุขึ้นมาทันที กล่าวอย่างเย็นชาว่า หม่อมฉันไม่เคยลืมเพคะ ไม่เคยลืมว่าฝ่าบาทสั่งประหารองครักษ์คนสนิทอย่างไร หลี่เฉียนเหลอส่ายหน้าเล็กน้อย พลางกล่าวว่า เจ้าผิดแล้วกระต่ายน้อย เจ้าหนาใช่ผู้ที่สั่งประหารในครานั้น เหยาหยาฟังแล้วตกใจยิ่ง ทว่ามิใช่เรื่องที่เขาไม่ใช่คนสั่งประหาร แต่เป็นคำที่เขาใช้เรียกขานนาง ความทรงจำรางเลือนเริ่มผุดขึ้นในหัว คืนพระจันทร์เต็มดวง เด็กน้อยแหกปากร้องไห้เสียงดังรบเร้าให้พี่ชายตัวสูงหยิบกระต่ายบนดวงจันทร์ให้ คนผู้นั้นที่นางคิดว่าเป็นพี่ชายมาโดยตลอด ที่แท้ก็ คิดมาถึงตรงนี้ เหยาหยาพลันอ้าปากค้าง มองฮ่องเต้อย่างไม่อยากเชื่อสายตา เขาถามนางว่า จำได้แล้วหรือ เหยาหยาพยักหน้า นึกอับอายขึ้นมาทันควัน ตอนนั้นนางกอดขาเขาแน่นร้องห่มร้องไห้เสียงดัง รบเร้าจะเอากระต่ายบนดวงจันทร์ให้ได้ ทั้งยังใช้ชายเสื้อของเขาเช็ดน้ำมูก เพราะแสงจันทร์ที่สาดส่องจากเบื้องบนในยามที่เขาก้มมองนาง จึงทำให้เห็นใบหน้าไม่ชัด นางคิดมาโดยตลอดว่านั่นคือพี่ชาย พอมารู้อย่างนี้แล้ว เหยาหยาพลันพูดไม่ออกไปชั่วขณะ รู้สึกร้อนเผาไปทั้งใบหน้า หลี่เฉียนเหลอไม่รอให้นางได้ทำความเข้าใจ ก็รีบเอ่ยเรื่องสำคัญ เจ้าไม่ควรเข้าวังมา ไว้เจิ้นจะหาทางส่งเจ้าออกไป ไม่เพคะ เหยาหยาส่ายหน้าปฏิเสธเสียงแข็ง จากนั้นก็กล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่า หม่อมฉันจะไม่ไปไหน จนกว่าจะรู้ความจริงและคืนความเป็นธรรมให้พี่ชาย หลี่เฉียนเหลอมองหน้านางด้วยสายตากดดัน กล่าวเสียงเข้มว่า เจ้ากล้าขัดคำสั่งเจิ้นหรือ เหยาหยาเม้มปาก ไม่ยอมตอบคำ ท่าทางดื้อดึง ประหนึ่งเด็กน้อยเอาแต่ใจคล้ายเมื่อหลายปีก่อน หลี่เฉียนเหลอเห็นแล้วในใจพลันอ่อนยวบ ทว่าใบหน้ายังแฝงไปด้วยความเย็นชา กล่าวว่า เจิ้นถือว่าเตือนเจ้าแล้ว ในเมื่อเจ้าไม่ฟัง จากนี้ไป เจ้าจะเป็นจะตายก็ไม่เกี่ยวกับเจิ้น เอ่ยจบ หลี่เฉียนเหลอก็ลุกจากเตียง ก้าวตรงไปยังประตู แต่ก่อนที่จะก้าวออกไป เขากล่าวขึ้นประโยคหนึ่ง ต้าเหมยจวง หาใช่คนที่เจ้าจะพึ่งพาได้ อย่าได้ไว้ใจนาง ช่วงนี้หากว่าเจ้าอยากอยู่วังหลังได้อย่างมั่นคงปลอดภัย ควรต้องเข้าให้ถึงเตอร์เฟย เพราะพี่ชายของเตอร์เฟยถูกประหารพร้อมกับพี่ชายของเจ้า เหวินเหยาหยา อึ้งไปทันทีที่ได้ยิน ที่แท้ที่เตอร์เฟยคิดเล่นงานต้าเหมยจวงก็เพราะเหตุนี้ หลังจากฮ่องเต้ไปแล้ว นางรีบไปเก็บหญ้าขนกลับตำหนัก ตำหนักเถาเตียน เหยาหยาเอาหญ้าขนป้อนกระต่ายด้วยท่าทางเหม่อลอย คิดไปถึงเรื่องราวในอดีตของฮ่องเต้ถังเจ๋อจง เดิมทีพี่ชายของนางเป็นสหายร่วมเรียนและองครักษ์ข้างกายมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ นางย่อมรู้ถึงความสนิทสนมของทั้งคู่เป็นอย่างดี ก็เพราะรู้ เหวินเหยาหยาถึงได้รู้สึกแค้นเคืองฮ่องเต้ที่สั่งประหารพี่ชายโดยมิคิดไต่สวน จนกระทั่งวันนี้ นางถึงได้รู้ว่าเรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่เห็น ในเมื่อฮ่องเต้มิได้เป็นผู้สั่งประหาร ย่อมเป็นผู้รับสั่งจากไทเฮา คิดมาถึงตรงนี้ เหยาหยาไพร่คิดไปถึงการปกครองบ้านเมืองในช่วงห้าปีที่ผ่านมา ด้วยความที่ฮ่องเต้ถังเจ๋อจงขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ยังไม่ถึงวัยสวมหมวก บัลลังก์จึงไม่มั่นคง ขุนนางแบ่งเป็นฝักฝ่าย เชื้อพระวงศ์กระด้างกระเดื่อง กว่าที่ไทเฮาจะรวมอำนาจบางส่วนกลับมาอยู่ในมือได้ ต้องใช้เวลาไปถึงสามปีเต็ม ทว่าจนถึงทุกวันนี้ อำนาจยังถูกแบ่งเป็นสามฝ่ายอยู่ดี เพราะตราพระราชราชกรยังอยู่ในมือของไทเฮา ต้องรออีกเกือบปี ตรานั้นถึงจะถูกส่งมอบคืนให้ฮ่องเต้ถังเจ๋อจง ฉะนั้นเมื่อฮ่องเต้บอกกับนางว่ามิได้เป็นผู้สั่งประหารในครานั้น นางถึงได้เชื่อ ยิ่งรู้อย่างนี้ เหยาหยายิ่งอยากค้นหาความจริง ในขณะที่เหวินเหยาหยากำลังคิดวุ่นวาย ทางด้านหลี่เฉียนเด๋อก็กำลังวุ่นวายไม่แพ้กัน หน้าตำหนักเสวียนเจิ้ง นอกจากเสนาบดีกลาโหม บิดาของหลู่เจ๋าหลงแล้ว ยังมีขุนนางอีกร่วมสิบคนมาคุกเข่าอยู่เบื้องหน้า ส่วนด้านในมีเพียงนักพบเสี่ยวจี้เท่านั้นที่ได้เข้าเฝ้า เมื่อข่าวการตายของสนมวังหลังถูกแพร่ออกไป ย่อมสร้างความวุ่นวายให้วังหน้าด้วยเช่นกัน ขุนนางที่มาล้วนแล้วแต่เป็นบิดาของสิบเอ็ดศพที่ตาย ส่วนนักพบเสี่ยวจี้มาเพราะเรื่องของชินอ๋อง ไม่ว่าจะอย่างไร นักพรตชราผู้นี้ก็คัดค้านการกลับเมืองหลวงของชินอ๋องหลี่ฉังเหลอ ถึงกับกล่าวทูลให้ฮ่องเต้ขัดพระเสาวนีของไทเฮา หลี่เฉียนเด๋อทำเพียงแค่รับฟังด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง มิได้ตอบรับหรือปฏิเสธ ทว่าเรื่องนี้ย่อมเป็นที่แน่นอนแล้วว่า ชินอ๋องต้องได้กลับเมืองหลวง นักพรตเซียนจี้จากไปด้วยความผิดหวังก่อนจะก้าวออกจากห้องทรงงาน นักพรตชราได้ทูลเตือนฝ่าบาทขึ้นมาประโยคหนึ่ง กระหม่อมหวังว่าฝ่าบาทจะมิลืมเลือนพระประสงค์ของอดีตฮ่องเต้นะพะยะค่ะ หลี่เฉียนเด๋อมองตามแผ่นหลังที่ก้าวออกประตูไปด้วยสายตาเย็นชา ผ่านไปครู่ใหญ่ ฉางกงกงจึงทูลเตือนเสียงเบาว่า เหลืออีกไม่ถึงปีแล้วพะยะค่ะ เขาดึงสายตากลับมา จากนั้นสั่งให้ฉางกงกงออกไปบอกกล่าวขุนนางด้านนอกให้กลับไป เพราะเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปก้าวก่ายเรื่องพวกนี้ ในเมื่อทุกฝ่ายต่างต้องการให้เขาเป็นเพียงฮ่องเต้หุ่นเชิด เขาก็ยินดีจะได้นั่งมองคนเหล่านี้ทำสงครามกันสนุกยิ่งกว่า รอถึงเวลาเมื่อไหร่ค่อยเข้าไปเก็บกวาดทีเดียว ค่ำคืนมาเยือนในตำหนักเหลียงหวง เอี้ยนหนีหงยังคงมีท่าทางเศร้าสร้อย ตั้งแต่สูญเสียครันมังกรไปครานั้น นางก็มีอาการเซื่องซึมมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าคืนนี้ฮ่องเต้จะเสด็จมาค้างกับนาง ทว่าสีหน้าของฮองเฮากลับมิได้มีความยินดีเลยแม้แต่น้อย คนข้างนอกมักพูดกันว่าฮ่องเต้ทรงมีรักมั่นต่อนางเพียงผู้เดียว แต่ความจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้น เดิมทีการมั่นหมายของนางกับเขา เกิดขึ้นเพราะอดีตฮ่องเต้ต้องการกดอำนาจสกุลต้าของไทเฮา และการที่ไทเฮายอมให้นางอภิเษกเข้ามา เพราะช่วงนั้นบัลลังก์กำลังสั่นคลอน จึงต้องการดึงสกุลเอียนเข้ามาเป็นพวก มีสิ่งเดียวที่นางกับเขาเหมือนกัน คือเป็นหุ่นเชิด ทุกวันนี้เอียนหนีหงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกของนางมีความผิดอันใด ถึงต้องมาตายตั้งแต่ยังทันได้ลืมตาดูโลก คิดแล้วน้ำตาหยดหนึ่งพลันไหลออกจากหางตา หลี่เฉียนเหลอใช้นิ้วหัวแม่มือเกลี่ยเบาๆข้างแก้มขาวนวล โดยมิได้กล่าวอันใด เขารู้ว่านางยังเสียใจเรื่องลูก แต่การที่เด็กจากไป บางทีอาจจะดีกว่า เพราะสถานการณ์ของเขากับนางในตอนนี้ ย่อมไม่มีทางที่จะปกป้องลูกที่เกิดมาได้ เอียนหนีหงเองไม่ใช่ว่าจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ เพียงแต่นางยังทำใจไม่ได้ นางกล่าวกับเขาอย่างน้อยอกน้อยใจว่า จนป่านนี้แล้ว ฝ่าบาทยังหาคนร้ายตัวจริงไม่พบอีกหรือเพคะ หลี่เฉียนเหลอส่ายหน้า พลางกล่าวว่า เจ้าก็รู้ว่าอำนาจของเจิ้นมีจำกัด บิดาของเจ้ายังมีอำนาจมากกว่าเจิ้นเสียอีก แต่เจิ้นขยับ คนของทั้งสามฝ่ายจะรู้ทันที เจิ้นจะไปทำอันใดได้ หากว่า แม้แต่แม่ทัพเอียนยังสืบไม่รู้ เจิ้นยิ่งจนปัญญา หนีหงได้ยินอย่างนั้น น้ำตาพลันไหลทะลักออกมา กล่าวตัดพ้อว่า ฝ่าบาทยังมีหัวใจอยู่หรือไม่เพคะ เหตุใดถึงไม่กระตือรือร้น จะอย่างไร ฝ่าบาทก็เป็นถึงฮ่องเต้ แค่สืบหาตัวคนร้าย จะยากเย็นเพียงนั้นเชียวหรือ เป็นฝ่าบาทละเลยไม่ใส่ใจมากกว่า หลี่เฉียนเหลอได้แต่นั่งฟังนางตัดพ้ออยู่เงียบๆ มิคิดตอบโต้ทุกครั้งที่เข้ามา หนีหงมักชวนทะเลาะเช่นนี้เสมอ เขาเองก็เหนื่อยเกินกว่าจะตอบคำถาม สุดท้าย เขาก็ไม่ได้ค้างที่ตำหนักเหลียงหวง ระหว่างทางเดินกลับตำหนัก หลี่เฉียนเหลอเงยหน้าขึ้นไปมองดวงจันทร์ นึกไปถึงเด็กน้อยในปีนั้นขึ้นมา